เบนซ์คันนี้นะ วิ่งแค่ 60,000 โล เครื่องดีเซลครับ และที่สำคัญตัวนี้คือ GLC ทรงคูเป้นั่นเองนะครับ มาด้วยสีขาวด้วยนะครับต้องบอกว่า GLC คูเป้ไมล์น้อยๆเนี่ยผมหาอยู่หายากมากนะครับ แล้วก็ผมได้มาแล้ว สวยเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่ารถบ้านมือเดียวไม่เคยชนนะครับ ด้านหน้าครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ ก็คือ AMG Dynamic นะครับ ก็ต้องบอกว่าออกห้างเนี่ยอยู่ประมาณ 4 ล้านบาทเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ชอบตรงที่ว่าข้างในเนี่ยเป็นเบาะสีน้ำตาลนะฮะ คือปกติแล้วเนี่ยตัวนี้มันจะมีออกมาในปี 17 นะครับ เขาจะออกมา 2 ตัวก็คือตัวที่เป็น AMG Plus อันนั้นคือจะเป็นเบาะแดง กับ AMG Dynamic ตัวนี้จะเป็นเบาะน้ำตาลนะครับ ต้องบอกว่า ผมทำรถมือสองเนี่ยส่วนใหญ่เจอ AMG เบาะแดงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะมาเจอเบาะน้ำตาล ซึ่งบอกเลยว่ามีน้อยในตลาดนะครับ ลองมาดูกันว่าคันนี้เป็นยังไง ก็ชื่อเต็มๆเขาเป็น Mercedes-Benz GLC 250D 4MATIC Coupe 2017 ครับนะ วิ่ง 60,000 กระจังหน้า AMG นะครับ ตัวนี้กล้องมอง 360 องศามีมาให้นะครับ กันชนหน้าทรง AMG ครับ เซ็นเซอร์มีคิ้วโครเมียมมีนะครับ มาดูใกล้ๆต้องบอกว่าคันนี้ผมเพิ่งซื้อมาไม่ต้องทำอะไรเลยสภาพกริบจริงๆนะครับ ไฟหน้าต่างๆ สวยงามนะโคมใสนะครับเป็นไฟ LED Intelligent นะครับตัวนี้นะฮะ หลังคาซันรูฟมีมาให้ครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับ และนี่ฮะคือจุดเด่นของเขาก็คือเป็นทรงคูเป้หลังคาลาดครับ นี่คือ ทรงคูเป้ที่ทุกคนตามหานะครับ ขายดีมากๆเลย แล้วก็ตอนนั้นอ่ะมันจะมีเครื่องเบนซินกับดีเซล นี่คือเครื่องดีเซลนะครับต้องบอกว่า SUV เครื่องดีเซลเนี่ยโอ้โหคนหากันเยอะมาก ล้อ AMG นะครับ เดิมๆของเขาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 20 นิ้วนะ มาพร้อมกับยางโยโกฮาม่านะครับ ยางตัวนี้ 2024 นะครับ เมื่อคาลิเปอร์เบรกนะของ Mercedes-Benz นะครับ จานเบรกเนี่ยนะ เนี่ยเห็นไหม สวยๆเลยนะครับ เดิมๆนะฮะ 60,000 โลนะครับ นี่ฮะหลังคาซันรูฟทรงคูเป้หล่อๆนะ ต้องบอกเป็น SUV ที่ดูไม่แก่ดูวัยรุ่นนะครับ Comfort Access เนี่ยเขาให้มาเลย 4 บานนะ เนี่ยมันจะเป็นปุ่มเล็กๆอย่างเงี้ย4ประตูเลยนะครับ กดล็อกกดปลดล็อกได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องใช้กุญแจ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ นี่ฮะท้ายลาดๆแบบนี้นะครับ แล้วคันนี้เนี่ยวิ่งแค่ 60,000 โลผมต้องซื้อครับ รถมือเดียวนะ สภาพสวย ด้านท้ายครับ นะ ก็ต้องบอกว่าเวลาคนขับตามเนี่ยดูสปอร์ตดูโดดเด่นบนท้องถนนอยู่แล้วนะครับ โลโก้ CLC 250D นะครับ4MATIC คือขับเคลื่อน 4 ล้อครับ diffuser ท้ายเป็นปลายท่อคู่โครเมียมครับ ว่าโฉมเนี้ย โอ้โห คนเนี่ยชอบใช้มากนะ GLC Diesel นะครับ นี่สภาพเดิมสนิทสติกเกอร์กลมๆมีนี่แห้งเลยไม่มีเงานะน็อตไม่มีขยับครับ นะ ป้ายแดง4ล้านนะนี่นะตอนนี้ล้านกว่าบาทก็ได้เป็นเจ้าของแล้ว แล้วคันนี้ไมล์น้อยช่วงล่างดีมาก ผมไป test drive มาขับเนี่ยนิ่มเลยช่วงล่างเงียบจริงๆนะครับ ใช้น้อยอ่ะ scuff plate เดิมๆไม่มียังไม่ได้แกะนะแกะพลาสติก อันนี้เป็นตะข่ายรัดของครับเนี่ยพื้นเดิมๆหมดเลยนะครับ ตัวนี้มีม่านหลังมาให้ครับผมนะแล้วก็เวลาพับเบาะเรากดสวิตช์ตรงนี้มันก็จะพับเบาะราบให้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของนี่ข้างในโอ้ยกว้างจังเลย มันลึกมากเลยนะเนี่ย นะฮะต้องบอกก่อนว่าไม่มียางอะไหล่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสเปคเขาให้ใช้ยาง run flat เขาเลยไม่ต้องใช้ยางอะไหล่นะครับ นี่ สมุดหนังของเขาเดิมๆนะฮะ GLC นะโอ้โห นี่สมุดคู่มือต่างๆนะครับ ก็ อ่านได้นะครับ ใหม่นะฝาท้ายไฟฟ้าครับ เดิมสนิท สวยมากไม่ต้องทำอะไรเลยครับ สภาพเดิมๆนะ ไปซื้อบ้านคนรวยมานะครับ ต้องบอกว่า ไม่ได้ทำงานแล้วอะนะฮะก็คือไม่ได้ใช้รถจริงๆ นี่ ที่ผมบอกเป็นสีน้ำตาลครับ ตัดด้วยลายไม้นะฮะแล้วก็ตัดด้วยโทนสีดำนะ อันนี้หนังสีดำ กระจกไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า เบาะปรับไฟฟ้าครับ นะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งตัวนะ รวมถึงหัวหมอนนะครับ แล้วก็มี memory 3จุด เครื่องเสียงตัวท็อปก็จะเป็น Burmester นะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดตรงนี้นะ ที่วางขวดน้ำได้ประมาณ 3 ขวดนะครับเนี่ย1 2 3นี่ scuff plate ใหม่ๆเลยอ่ะยังมีสติกเกอร์อยู่นะเนี่ยยังติดสติกเกอร์อยู่ แล้วก็มีไฟสีขาวด้วยนะ โลโก้ Mercedes-Benz และนี่คือปุ่ม push start นะฮะกล้อง 360 องศา อันนี้คือปิดเขาเรียก Head Up Display นะ ถ้าบางคนไม่ชอบให้มันสะท้อนบนกระจกแล้วก็กดปิดตรงนี้ได้ ไฟหน้าออโต้มีมาให้ คอนโซลสวย แอร์ทรงกลมนะครับ อันนี้บุด้วยหนังนะครับ คือใกล้ๆเลยว่าสภาพเนี่ยโคตรใหม่จริงๆ 60,000 โลเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า เราต้องเดาจากสภาพก่อนว่า 60,000 โลจริงไหมให้คุณดูพวงมาลัยนะครับ ดูปุ่มต่างๆนะครับ ผมไม่ได้ทำนะครับ อันนี้มาเดิมๆจากลูกค้านะฮะ ไม่ลอกนะครับ คือความใหม่มันจะบ่งบอกเนี่ยไอโครเมียมยังไม่ลอกนะครับ ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้รถนะครับ มี paddle shift เกียร์คอพวงมาลัยเป็น 9G Tronic นะ 9 speed นั่นเองนะครับ หน้าจอกลางตรงกลางเป็นดิจิตอลครับ นะแล้วก็ดูนะเลขไมล์ สักครู่นะครับ นี่ อันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะว่าจะโชว์อะไรเลขไมล์ 62,864 กิโลเมตรครับ นะไมล์น้อยมากนะเนี่ยเราเปลี่ยนได้เปลี่ยนหน้าจอดูข้อมูลตัวรถได้หมดเลยนะครับ แผ่นต่อไปก็จะเป็นจอกลางครับนะ จอกลางมีกล้อง รอบคันนะฮะ ฟังดูหนังฟังเพลงบลูทูธได้นะครับ ตรงกลางมีแอร์3ช่องคอนโซลกลางพื้นเป็นลายไม้สีดำครับ ปุ่มสวิตช์ต่างๆสวยงามนะอันนี้เป็นใส่แผ่นซีดีได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้เป็นที่วางแก้ว2ช่องครับ นี่นะ นี่ก็จะเป็น touchpad นะหรือจะใช้เป็นตรงนี้ก็ได้เป็นเมาส์นะครับหมุนเพื่อควบคุมหน้าจอกลาง Dynamic Select ครับปรับโหมดการขับขี่ได้ทั้งหมดนี่ เห็นไหมถ้าเราเลือกเนี่ยมันจะขึ้น อันนี้ Individual Sport Plus นี่ Sport Plus นะ Sport Mode Comfort แล้วก็ Eco ครับ มีทั้งหมด5โหมดนะครับก็ บอกเลยว่าลูกเล่นเยอะเลยนะครับอ่ะแพนลงมาเหลืออะไรอีกนี่ ใหม่ไหม กิ๊บกิ๊บอะนะฮะ 60,000 โลนะไม่น่าเชื่อนะ มีน้อยครับรถไมล์น้อยต้องบอกงี้นะครับคือรถยุโรปไมล์น้อยเนี่ยผมบอกเลยว่าหายากจริงแล้วดูเบาะดิสีเนี่ยดูสวยนะบางคนไม่ชอบเบาะแดงผมบอกเลยว่าเบาะน้ำตาลหาไม่ได้หายากมากนะครับหลังคา ซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้าครับ เดี๋ยวผมดึงให้อันนี้มันไอ้ม่านเนี่ยมันยังเป็นถุงพลาสติกอยู่เลยดูดิ เนี่ย ดูดิ ใหม่กิ๊บเลยนะครับ แล้วก็ ผ้าหลังคาต่างๆสวยงามนะเป็นสีดำนะครับ สีดำนะแล้วก็อันนี้เป็นช่องใส่แว่นนี่นะฮะกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ก็ บังแดดอะไรมีนะมีไฟด้วยนะครับนี่นะไฟส่องนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ผมบอกเลยโดดเด่นด้วยสีเบาะน้ำตาลนะครับ ที่เจอมานี่มีแต่เบาะแดงม่านข้างมีนะเครื่องเสียง Burmester ครับ นะแผงข้างสวยๆเลย ดูดิ ผมกระดุมมีครบแอร์หลัง2ช่อง นะ โอ้โหเป็นไงสวยจริงนะเบาะโคตรกิ๊บเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเนี่ยก็อายุประมาณสัก60กว่าแล้วครับก็ ปกติก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนนะครับแล้วก็ ไปออกรถใหม่นะครับออกรถไฟฟ้านะ มีไปซื้อรถไฟฟ้าเพิ่มแล้วก็ไปซื้อรถคันใหม่เพิ่มนะฮะ นี่ ห้องเครื่องยนต์ครับเครื่องดีเซลนะครับตัวนี้204แรงม้ามาพร้อมกับเกียร์9 speed ครับ สวยเดิมครับเนี่ยพื้นเดิมเนี่ยจะไม่มีทำสีน็อตไม่ขยับนะเนี่ยคุณดูดิดูด้านข้างคุณดูน็อตฝากระโปรงนะครับ ไล่ขึ้นมาครับ ดูกลมสวยนะครับเนี่ยพื้นแห้งๆเดิมๆสติกเกอร์อยู่ติดสนิทปกติรูกลมสวยนะครับ คุณไล่ดูนะฮะ เนี่ยคุณไล่ดูเห็นไหม ก็ต้องบอกว่าสวยนะครับมีแค่ความสกปรกเนี่ยพวกนี้พวกคราบเนี่ยเดี๋ยวผมดูแลให้นะฮะป้ายมอก.ต่างๆครบนะครับก็ต้องบอกว่า 60,000 โล AMG Dynamic เบาะน้ำตาล ทรงคูเป้ครับ ใครตามหาไมล์60,000 โลนะ ทักมา 0874408888 ดูรถที่โยรัชดา BY คุณแบงค์อยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองนะครับ วันนี้ราคาเนี่ยผมขอเสนออย่างนี้ ป้ายแดงอยู่ประมาณ 4 ล้านบาทใช่ไหมครับ วันนี้ผมขายเพียง 1,829,000 บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาจจะแพงนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่า 60,000 โลเบาะน้ำตาลรอคุณอยู่ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ